เสิงอีหลีออลอเสิงอีหลีออลอ
แม่นไผนอนจังกาเสิง
โอ้ยกูที่เสิงอยู่ใส่กระไดเสิงอยู่ใต้ห่มไม้หรืออยู่ใต้ศาลากูที่เสิงข้างศาลาความยากกูที่เสิงน้ำตามันจะผิดไผตา
โยโย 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 โยโย
ต้นแม่มันนี่
อุ้ยเจ้าคือสุกเราแห้งแท้หลงบ้านเลยบ่เห็นว่าพุ่นน่ะ
ทางพี่ ว่าได้สูกได้ล่ะ
เอาบ่สุกยังไงครับเห็นต่อหน้าต่อตาครับ
โอ้ยเจ้าตาได้เบิ้งเดี๋ยวนี้
เจ้าสุกเราลงของหนึ่งไหม
พยัน
ไปยันเล่ายันเล่าเป็นผู้ใดคือสิไปยันเล่า
ลูกสาว
ลูกสาวตีนี่
เออ
บาดซื้อว่าจังไดล่ะครับ
น้องมัด
มัดซี
มัดตาสัง
โอ้ยคนจะได้มาซื้อมัดตาสังให้สัน
ซื้อเล่นกับมี
ซื้อว่าจังไดครับ
น้องปี
ปีใหม่
อับปี
โอ้ยซื้อเอื้อนง่ายๆจำง่ายๆบ่มีติเลยนี่
ซื้อง่ายๆนะบ่
เออ
ซื้อยาว
จ้า
เงาเนี่ย
จ้าเออ
เงายังมาคือผู้สั่นเด้
สันผิดแม่ตัว
อันนี้แม่ อาจจะไม่ยังนี่กระไดบอกให้คนน่ะนะโอ้ยจะเป็นมาถามหน้าถามหลัง
มันเห็นอีหยังมาถึงกันน่ะ
เห็นไหม เห็นว่ามันน้อยๆนี่นะใจมันใหญ่ขึ้นอย่างเนี่ย
นี่นะ
ออกจากคุกมาอาทิตย์สองอาทิตย์
จากคุก
ออกจากคุกมา
นี่คดีหยังล่ะครับ
คดีลักต้นกฐิน
โอ
หัวไอ้ยังมันเนี่ย้
ยกะลาต้นกระถินมันสิอึดสิอยากดีครับแลนตะบันทั้งคู่ฮอดศรีสะเกษแลนตะบันทั้งคู่ฮอดกันทะลักมันสิอึดสิอยากซ้ำต้นกฐินเนี่ย
มันว่าแม่นต้นกฐินคือเจ้าคืด
กฐินหยังกันน่ะ
ต้นกฐินผาป้าสามัคคี
แล้วขีดคุก
300,000 กว่าบุญ
มึงอย่าไปใกล้ต้นผ้าป่าเพนเด้อมืออื่นเด้อ โอ
แต่สร้างขึ้นหยังเนี่ย
้เอาลูกสาวเจ้าบางคนเกิดวันจันทร์นี่เนาะ
เอา บอกยังไงจังหู
ผมพูดได้เบิ่งกับหูครับว่ายิ้มมึงรู้ละ เห็นบ่นั่นน่ะ
มองได้ป่ะ
แขวมันเหลือง
อุ้ย
เออ
โอ้ยเนาะ บ่มีงาน
บ่มีงาน
เออ
ตกงาน
ตกงาน
อุ้ยจักสิไปเห็นอหย่างแล้วเนาะซ้ำนี่เนาะ
ว่าสิให้ลงอบตกะยันเขาบ่เอา ก็จะให้กำลังฮิตกันอยู่เดี๋ยวนี้
เนี่ย
เออ
เอากันใครได้เนี่ยเขาเราลงสสเนี่ยมันคือว่าลงสส
ไปสสอีหยังสส
มันสิเรียกตั้งต่อกันไปเลยครับ
อุ้ยบอ
นี่เด้สสกับมาเมื่อนี่
สสกมาติ
เออนั่นยึกแก
สวัสดีค่ะท่านสส
สังกะสีไหม
อุ้ย
ครับ
อุ้ย เรียกไปท่านไหนแต่ทีมอ่อนซ่อน
สละอ่อนซ่อน
อันนี้อ่อนซ่อนอีสานพี่น้องตั้งกรุงเทพเขามาหลายแท่
โอ้มาตุ่มมาโฮมกันงานลูกสาว
มาตุ่มมาโฮมกัน เอาจังสี่สา
ได้ยัง
ฝากแน่เนี่ย
นางยัง
คือได้ยินคำว่าเพิ่นสิสั่งค่ายอสอง
ภาคแรกยังสายบ่จบอยู่วันหนึ่งไปถัดต่อภาคสอง
เออ
เออสีสั่งอยู่ครับ
นั่นแหละข่อยมักอีนั่งแหววหันไหมข่อยเลยอยากให้ลูกข่อยมาเกิดคืออีนั่งแหววซะเนี่ย
อ๋อแหม่มนี่นะ
เออ
เสียมันคือออมแอมโอ้ยมันกับคนละอย่างนะครับ
วี
เฮ็ดยังไงออมแอม170หมดเลยครับ170 180
กระสร้างความดังมันบ่จีลัง
เออ
บ่หาแต่สูงต่ำขอเพียงความสามารถมันพอหนน่ะ
เฮ็ดยังไงแน่ครับ
อุ้ยลองเพลงก็ได้ล้ำก็ได้บทบาทการแสดงค่าลมความขายอยู่ในนี้
นะ
ปาดกองอยู่ในนี่หมดเลยเอาเฮ็ดให้เบิ่งอย่างๆแน่เอา
เอ้า โชว์ไหมละ
นะ
โอ้ยเนาะ
มึงสิไปหยังกันน่ะ
หาปลาคอน
มึงอย่ายางไปทางข้างวัดหลวงปู่เด้อน่ะเด้อ
เรื่องยัง ไม่ยังอ่ะ
เขาแงบเพิ่นนี่ยากเด้อน่ะ
ตายตายตาย ไม่ยัง
รวมไปทางหนองคู่บ่ยากเด้อ
งวกหน้างวกหลังก็ว่ามันหมาขี้เหี้ยบัดนี้
เอว
อุ้ย
อุ้ยไม่หยัง
มึงลึงเพิ่นอยู่ติ
พูด ยกสองนิ้วก็มี
พี่คะ
ฮะ
1,500พี่ว่าไง
โอ้ย โอ้ยแต่10 บาทพยังว่าแพงอยู่
หากินหัวมึงไง
เออบ่แม่นสิแม่นอีหลีแต่ละตั้ง100ขนมพร้อมบ่เนี่ยเอา
ขอบคุณครับ
พูดนะ
ผู้บ่าวพะนะ
โอ้ยสาธุแม่เพิ่นได้ผัวผู้คือมันนี่แม่เนาะ
รุ่นนั้นแล้วเหมือดเลียดแล้ว
จักหลา
ห้าม
เอาไม่หยังอีก
ไม่หยัง
หาพ่อ
โอ้ ป้าสิว่าหยังกระได
ผู้หญิงไม่ต้องกรีดตาให้คม
เออ
เพราะผู้ชายชอบมองนมไม่ใช่มองตา
โอ้ เป็นจังได
อู้เชือดเฉือนขนาดเลย
เอาประจำตัวละประจำตัว
อนิจจาเกิดมาขาไม่ยาว อยากจะก้าวอยากจะเดินเกินใฝ่ฝัน ถ้าขาสั้นยาวฉันจะไปไล่ล่าเสือ
สาวัน
ไล่ล่าฝัน ถึงขาสั้นแต่หางยาวน่าสาวเอ้ย
มาคักแต่ลูกคอย
เอาไม่หัวสะอุกสะอุย
ต่อไปนี้เขาจะได้เปลี่ยนเสื้อใหม่มันเลย
นี่ลูกเจ้านี่นะเจ้าสิเปลี่ยนมาจังไหน
ยังไง
ไม่หยังก่อน
ยังไง
เฮ้ยบอกมันชัดๆนั่นดอกเว้ย
ยาวคอยใหญ่ อุ้ย มาแม่ ไม่หยัง อุ้ย มันคือจังนกเจ้าลงกินปลาคอนแถว เฮ้ยทำไมนกเจ้านี่เพราะว่า
นกเจ้าใครตัวนกปากห้างกันนี่เด้อนี่
มาเฮ็ดได้จังไดเอา
โอ้ย
อุ้ย
มันหายอย่างวะเนี่ยครับ
บ้านอันนี้
มาละ
นี่มันของแท้คือของปลอมกูเลย ยัดยังไว้ มึงเอ้ยเหี่ยวมาใหม่ๆกับว่านั่นนึงวะ
เออมันยางผู้ใดยางลงไปบางหัน
ไผ
นี่ป้ากำลังเล่นตลกมายางผ่านวันนี้ไหม
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
หรือจะเป็นผู้ใดมันเป็นลูกชายพยาบาลบ่เรื่องเด็กผู้นี้
สี่
อ่ะมันเป็นลูกผู้ใดหรอบังหันไหม
เอาลูกไปประกาศหาที่ล่ะ
ฉัน
บ่ลูกกันผู้ใดมาโซ่ความสามารถเมื่อกี้เนี่ย
โอ้ ลูกฉันลูกเดียนลูกเดียน้
โอ ยเถ่าพี่ปอบหัวน่ะว่ามันหัวฝรั่งว่าเป็นสาวสวีเดน
เอาเจ้าพ่อจักนี่เลยครับ
ไม่นานหรอ
เมียฝรั่งเขาเจ้าเอิ้นบ้านเขาเอิ้นหมาดำหมาดำ
โอ้หมาดำ
มาดามห่วย
ทรงผมคือฝรั่งเนี่ยบอกภาษาอังกฤษได้เพราะข้ามบ่หลังเนี่ยพอ
โอ้ยก็ได้แล้วเนาะ
ให้ถ้วยแน่
ถ้วยพะนะ
สีเหลือง
Yellow
มะม่วง
Mango
ไข่
Egg
ปี๊บ
สังกะสี
เอ้าปี๊บบ้านเจ้าสังกะสีบอก
เราปีบ้านพ่อหม้อกระดาษที่เห็ด
ตดสีอะไร
ตดไม่มีสี
สีกับขอบดาบ กรุงเทพเรียกตดภาคเหนือเรียกตดว่ายังไง
ตดหาเจ้า
เสียงครวญจากช่องแคบนะเจ้า ภาคเหนือเรียกเสียงครวญจากช่องแคบภาคใต้เรียกตดว่ายังไง
ตดทำรือ
แรงดันของสตอ
ปาด ภาคใต้เรียกแรงดันของสตอ มึงเอาไอเดียนะ
ดามดามดาม
ภาคใต้เรียกแรงดันของสตอ บ้านหยังเหนียวบ้านน้องคู่นี่เอิ้นรถฟางเลย
ดากขาวตัวบักคาเนี่ยบักคาเนี่ยดากขาวคักๆเนี่ย
โอ้ยดากเอี่ยมดากเผยเยี่ยม
เอาดากมันเอี่ยมได้บ่อยู่
ก็คือข้อจิตอิ่มๆนี่แหละเนาะ สร้างเลย
อำเภออะไรอยู่บนร่างกายคน
ไม่มี
นี่หัวหิน ใต้หัวหิน
ไม่มี
เนี่ยสีคิ้ว ถัดจากสีคิ้ว
ไม่มี
เนี่ยตาคลี ใต้ตาคลี
ไม่มี
เนี่ยสูงเนิน ใต้สูงเนิน
ไม่มี
ปากช่อง เหนือปากช่อง
ไม่มี
นี่คอราช
โอ้ยบอกว่าพวกไอ้คอราช โอ้ ทุกที่ทุกมาใต้คอราช
ไม่มีในแผนที่
นี่ไงพระธาตุพนม
ใต้พระธาตุพนม
ใต้พระธาตุพนมมีไหม
หมดแล้วครับ
ไม่หมด
ไม่หยัง
นี่ไงวังสะพุง
ใต้วังสะพุง ใต้วังสะพุง
ไม่มี
เนี่ยหนองย่าไซ ติดกับหนองย่าไซ
ไม่มี
ชุมพวง
ไปอยู่โคราช
เหนือชุมพวง
ไม่มี
สองพี่น้อง
ห่วยไปทางสุพรรณตัวนี้
ข้างๆสองพี่น้อง
ไม่มี
สากเหล็ก ใต้สากเหล็ก
ไม่มี
ห้วยขาแข้ง
ไปทางไทยแล้วบัดนี้
แมนใต้ห้วยขาแข้ง
ไม่มี
ทับกระดาน เหนือทับกระดาน
ไม่มี
ชัยบาดาล เหนือชัยบาดาล
ไม่มี
พระพุทธบาท
ใต้พระพุทธบาท
ไม่มี
นี่ไง โรงเรียนบ้านหนองจับ
นี่อย่างโรงเรียนมันเกี่ยวอย่างกัน เท่าเนี่ยก็จะน่ายืนบังอยู่ซื่อเนี่ยก็ได้
เอามาก็ตีกันได้ก็เดี๋ยวให้ถามเจ้าบัตรเนี่ย
โอ้ย
เอ๊ะอันนี้เป็นอย่างเวลาตลกใส่สิมัน
เออว้ายให้คนไหนไม่หรอก
อันนี้ ว่ามันตีอันนี้มัน เจ็บอันนี้พี่น้องเล่นตลกเล่นกันก็คืออันนี้มัน
เอา
นี่
แม่
ดังแต่ไม่เจ็บนะครับ
โอ้ย
แต่ครั้งนี้ได้ป่ะนี่
ก็เจ็บกันอะไร
คอย ปวดโอ้ยโอ้ยห่วยเท่าพี่บ้านเห็นไหมห่วย
อันนี้เจ็บแต่ไม่ดัง
โอ้ยมาสร้างเป็นอันนี้วัดน้องคู่เขาวัดที่
วัดน้องคู่ครับ
วัดหนองคูของเราก็จะปิดทองฝังลูกนิมิตปีหน้าพระเดชพระคุณพระอาจารย์หลวงพ่อก็จะเอาลูกนิมิตมาตั้งมาบูชา
น้องคู่ น้องจัน โอ้สาธุ
แล้วก็ร้านค้าร้านขายก็มากันเยอะแยะแถวๆนี้นะครับร้านค้าปี
ปิดทองฝังลูกนิมิตกันลูกนิมิตของเราเป็นลูกนิมิตหยกมาจากประเทศพม่า
หน้าพระอาจารย์คุณหนุนจะ
พริกแห้งหอมแดง
เป็นลูกนิมิต
จัดใหญ่
กระเทียม
ที่
นะครับ
พริกแห้ง
พุทธาภิเษก
จัดใหญ่เลย
หอมแดงกระเทียม
เรียบร้อยแล้ว
นอกจากนั้นนะครับเราก็จะนำ
มาปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะ
พริกแห้งหอมแดงกระเทียม
มาหัวกระเทียมของเราก็ ผู้ใด
ร้านค้าร้านขายมาหลายๆร้าน
บอก มาปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะมาบูชา 5บาท 10 บาท
นอกจากนั้นเราก็จะจัดยิ่งใหญ่ครับมีรถแข่งรถไต่ถังวิ่ง
เราก็ทำบุญได้นะครับหลวงพ่อเจ้าอาวาสหลวงพ่อเจ้าอาวาสตอนนี้หลวงพ่อขี่มอไซค์ขึ้นยอดโบสถ์ไป
ล้อมลง
อะไรนะฮะโอ้ขอบคุณมากครับ ขอให้น้องถูกหวยรางวัลที่6
เฮ้ย มีละแค่5 รางวัล
แค่จะมาที่ห้า
เจ้ามาโมทนาน้อมเป็นปัจจัย10 บาทอีลาเอ้ยใจฉลาดลื่นล้นมาท่านเข้าศาสนานะ
สนาสติใส่ถุงเนี่ย
ใส่ถุงก่อนล่ะเนาะ จังศาสนาจังที่หลังสุดตัว
พระอะไร
เนี่ยยังไม่ทันแล้ว
ฮะ
ไม่ห่มจีวร
สิเลยนี่
บ่ ไม่ยังก่อน
พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระแก้ผ้าอาบน้ำ
<laughs> พระประแดง
โอ้ย
พระอะไรไม่โกนผมไม่ห่มจีวร
พระประแดง
<laughs> พระเยซู
เล่น
ภาษาซ้ำนี่กับมาถามเนี่ยลูกใครนี่แห้งเก่งเนี่ย
โอ้ยมันจะช่วยได้บ่เนาะ
เอาไหมลูก ลองมา
ไก่พม่ามีกี่ขา
มีสองขา
ผิด
มันผิดมองใดเรา
8 ขา
เอา
มันแปดได้ไหนเหรอโยม
หาบอกเนาะ
หาบอกไปทัว
ไก่มีกี่ขา
มีสองอ่ะตัว
พระมีกี่ขา
โอ้โหพระอยู่ใส่ก็มีสองอ่ะตัวบางหลัง
ม้ามีกี่ขา
มีสี่
รวมกันไม่เท่าไหร่
โอ้ยมันแม่งความมั่นซะบ่ มีแปด
เดี๋ยวย้อมมันซะย้อมมันซะ
เดี๋ยว
ยาวย้อมมันซะ
เงินเจ้าเฮียน่ะนะ
ผู้ใดแบ่ง 20กูตัวนี่ครับ
นั่นเงิน
ว่าบักห้าเนี่ยมันก็ฉลาดข้าแต่ลูกพ่อเท่าเนี่ย
แรมไม่แรม มึงหูเจ้าของละไป ตั้งแต่น้อยจนใหญ่ หากินย้อนเร่นตลก
เรน
จากเสียงอีสานหนีจากบ้านแม่นก
คือหาวอะไรวะ
มาอยู่นี่กระนอนตาที่ตกบ่เคยมีแม่ยกน้
เขาเด้อนางเออเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อ
อุ้ยคือถืบขาได้ละเมื่อนี่ละพ่อ
บ่ได้ชอบใจกัน คอยถืบ
ฮะ
ถืบลงบ่ได้
เมื่อวาน บอกว่าคือได้ยินข่าวว่าเก็บขามา
หัวจะเศร้าหัวจะเศร้า
โอ้เจ็บมายามพี่น้องทั้งกันตะลักกุละ
ฮะ
ปาด
พยายามพี่น้องทั้งกันทางรักคุณหารกูนะ
มัก 7-8 มือหั่นน่ะ
ตายตายตาย
ฟาดเกิดเหตุเหยียบกับระเบิดวะครับ
บ่แม่นกับระเบิด
ไม่หยังสั่น
แม่นยังไง
เตะไม่ลูกชิ้น โอ้
อันได้ยินคำคมอีนั่นว่าปะ
ได้ยินบ่ม่วน
มีคำคมบ่
เว้ยหลายกว่ามัน
เว้าเบิ้งเว้าเบิ้ง
โอ้ยภาษาหยัง อันนี้จาเกิดมาเป็นช่างช่อ
โอ้ยเพลงตัวหันน่ะ
เอาอันแตงวางแรงนี่ไหม
โอ้แตงมังแรงหันแล้วคืนก่อน
เออ
อันนี้จาเกิดมาหน้าไม่รอ
เออ
สุดจะท้อหัวใจ โดนใครหยาม ในของเขตประเทศไทยไหนก็ตาม ถูกประนามด่าว่า
วางไง
หน้าเหมือนลิง ว่าอีดอกไม้ใหญ่
จังสี่ก็ยัง
คมบ่
พอ
ไอ้บ่มีโกน
พอ
ยัง
ข่อยพาลูกสายหลาข่อยมาสมัคร
ฮะอยู่ใช่ละ
ลูกสายหลาข่อยได้นี่
หวัดดีบอส
ฮะ
บอสโจหวัดดีครับ
ใช่เดี๋ยวนี้
วัดบางอนคือใหญ่แต่บอสโจ
พญายศตัวน่ะ
ฮะ
พญายศ
เมืองบ่คักมาได้แท้สมพ่อนาเป็นเละ
อันนี้พญายศ
อย่าเอาเรื่องจริงมาเอาเล่นเพิ่นไล่อยู่ด้วยครับเพิ่นไล่อยู่ด้วยครับขายหน้าขายตาลูกเต้าเจ้านั่นน่ะ
เออ
มันจะของอนากากบ่ถอดจักเทีย
ถอดออกใส่มาหยัง ถอดหน้ากากออก
เอาแล้วไปซื้อร้านไหนมาคือแทงเอา
ถอดหน้ากากออก
โอ้ย ลูกอีหาแดก
อัน
ว่าแม่หน้ากากเลย
นาอีหลีกูนาจริงกู
อู้แต่งได้คือแต่ว่า
พักกันขึ้นมาหยังก็ว่า
มาสมัครพระเอกหนัง
ฮะ
พระเอกหนัง
นางเลี้ยงไหน
สว่างหนัง
เออหนังไทยว่าเขาสายบางแรงนั่น
ได้ยินเพิ่นว่าได้ยินเพิ่นว่าสิเฮ็ดไทยออดสองอยากมาเป็นดารา
โอ้ยเนาะจะเป็นดารา
เราเห็นนี่เราเห็นนี่แหววนางอยู่ในจอบางหันเราอยาก
แมว
ว่า
ถือนาง
อ๋อติ
เออ
แบบนี้เถียงหน้าหน่อยวะนึงอะนะ
เออ
แบบนี้เลยมันบ่
เราอยากเล่น
เล่นได้มันบ่
เล่นได้แล้วเนาะ
โอ้ยขนาดเลยบทนี่บท
รุ่นนี้ยังที่สู้ได้ยินดีครับ
เอาได้กันเลี้ยเอาเลยเนาะ
โอ้ยเว้าคักเว้าแน่เนาะเอาจังสิเล่นคือจังหนังจะปาท้องบนสายวันหนึ่งเห็นว่า
ไม่
เออ
ไป
เล่นเป็นบักเดียวให้เจ้าบาทได้สนะ
พระเอกแล้วตอนนี้
เล่นบนนี่ละบนนี่ละเขาก็มาคือเขาก็จอบเบิ่งคือเราหนึ่ง
ขนาดเลยบทบักเดียวมัก
แบบนี้เล่นมาเอาโอเค
เราไปหาอีแหววมาเด้อ
รับบทให้เลยฮะ
อะ
สวยๆนมใหญ่ๆ
อีเบ ลเป็นคนทรงผมสั้นๆผมบ๊อบ
บ๊อบผมบ๊อบผมบ๊อบเออ
เออเป็นตาฮักตาฮัก
สวยสวย
นมใหญ่พร้อมเนี่ย
สวยๆ ฮะ
นมใหญ่พร้อม
แบบนั้นเลย
หาไม่ได้นะ
แบบนี้เลยนี่เอาเลย เอาละ
เดี๋ยว
เป็นเด้อ
ไป ยังปะเนี่ย
มันก็บ่คือในจอว่างั้น
พ่อแตกมานี่ไหม โอ้ยมันมีหีวะล่ะ
เนี่ย
บ่เล่นดอก
กันยังว่าแสดง
เอา ถอดเสียถอดเสีย
เห็นป่ะเนี่ยเอานอนลงหล่ะนอนลง
กำขี่ดีกว่ากำตด
กับตัวดีกว่ากับขี่
ถอดเลยเร็ว
โอ้ยเอาเพิ่นนี่ขึ้นนอนไงเดี๋ยว
โอ้ยมันเป็นงานเนาะลูกข่อย
โอ้เป็นการเป็นงานที่เลย
อย่ามาอย่ามา
โอ้โห มาหลากกันตกแต่
พอดอกเสียนั่นน่ะใส่มาหยังเสียขนาด
ถอดเสียกัน
สากนี่บอกเดียวมันถอดเสียดิเออ
โอ้โห มันเป็นลูกนิมิตลูกนี่ว่าเขาจะติฝังเนี่ย
ใครตัวมันคือลูกนิมิต คือบอกเผาปอกบ่หลอนนี่
มันนี่คืออย่าง
กางเกงกระถอดดิกางเกงกระถอดออกเออถอดกางเกงออกนี่ละ ปวดเลิฟซีน
โอ้ย
ก็จะเป็นซ่างงงเท่าเท่าอยู่ขนาด
ได้ยังไงอายลูกอายเต้านะ
อาปาก
เอา
ถอด
ถอดถอดถอดออกถอดออกถอดออก
เออ
เออถอดรถ
ความสามารถเจ้าต้องกล้าเด้ถ้าบ่กล้าเจ้าบ่ได้เล่น อุ้ย ใส่มาตายยังหลายตัวแท้
โอ้ย แย่ออกอีก
โอ้ยเนาะ ตายลูกไฟ โอ้ยเนาะ
มาเบิ้งสิถอดใจ